ต่อจากเมื่อชาติก่อนที่ทำคลิปเอาไว้ล่าสุดนะครับ ลาบี้และเหมาได้ลอบเข้ามาในเขตปราสาทได้สำเร็จ โดยทั้งสองคนนะครับมาทางหลังคานั่นเอง ระหว่างทางนะครับเหมาได้สังเกตว่าทหารรอบๆปราสาทเนี่ยเยอะขึ้นมากกว่าตอนที่เนนยะมาที่นี่ใหม่ๆ แต่เหมาก็คิดว่าเขาคงคิดมากไปเอง เนนยะอาจจะเพิ่มจำนวนทหารเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการป้องกัน monster นั่นเอง เหมาและลาบี้จึงได้เดินทางต่อไปยังคุก และทางข้างหน้านั้นเหมาได้สังเกตเห็นความผิดปกติอีกครั้ง นั่นก็คือจำนวนเหล่าทหารที่อยู่ในละแวกปราสาทนั้นเป็น monster ที่ปลอมตัวมาหมดเลย ลาบี้ก็สามารถสัมผัสได้ว่าไอ้พลังแปลกๆพวกนี้แหละที่เขารู้สึกมาโดยตลอด มันคือพลังของปีศาจนั่นเอง ซึ่งลาบี้นั้นสัมผัสได้ตั้งแต่ตอนที่โดนพัดขึ้นฝั่งและโดนทหารไล่มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ทว่าตอนนั้นเนี่ยลาบี้ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ซึ่งเหมาก็เกิดอาการช็อกนะครับและวิตกกังวลว่า ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยตั้งใจจะบุกหมู่บ้านจริงๆ แล้วก็พวกมันสามารถทำสำเร็จได้โดยง่ายดายแน่นอน แต่ลาบี้ก็ช่วยปลอบเหมาและดึงสติกลับมาได้ ทั้งสองคนจึงเดินหน้าไปยังคุกต่อ แต่ตอนนี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยได้อยู่หน้าประตูคุกแล้ว แต่ทว่าประตูมันล็อกอยู่นะครับเหมาเนี่ยจึงได้บอกไปลาบี้ว่าเขาจะปลดประตูนี้เองโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจ นั่นก็คือการสะเดาะกลอนนั่นเองครับ ซึ่งลาบี้ก็ตื่นตกใจกับวิธีนี้มากนะ เพราะว่าเพียงแค่เข็มเพียงอันเดียวเนี่ยสามารถปลดประตูได้ ซึ่งในระหว่างที่เหมากำลังไขอยู่เนี่ยได้คุยกับลาบี้ว่าให้หลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุด เพราะจุดประสงค์หลักของเรานั้นคือการไปช่วยปู่ ถึงแม้ว่าลาบี้จะเก่งแต่ก็คงไม่สามารถสู้กับไอ้เจ้าพวกนี้ที่เป็นกองทัพได้ ซึ่งถ้ามีเหตุจำเป็นต้องหนีจริงๆ เหมาก็จะตัดสินใจหนี เพราะถ้าหากการมาช่วยปู่ครั้งนี้เนี่ยเหมาเกิดตายซะเอง ทุกอย่างมันก็จะไม่มีความหมาย ซึ่งลาบี้ก็ได้พูดปลอบใจเหมาไปอีกทีนึงว่า เขารู้ว่าเหมาเนี่ยไม่ใช่คนที่เอาแต่หนี เพราะถ้าหนีไปจริงๆ ก็คงจะหนีตั้งแต่เห็นหน้าพวก monster ตั้งแต่แรกแล้ว และอีกอย่างรู้ทั้งรู้ว่าที่นี่เนี่ยมันอันตราย มี monster เต็มไปหมด แต่ก็ยังตั้งใจมาช่วยปู่ เหมาน่ะไม่มีทางเป็นคนขี้ขลาดได้หรอก เหมาก็พูดลอยๆนะครับว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ต้องการจะสื่อแบบนั้น <laughs> แค่จะบอกว่ามันเป็นแผนสำรองแบบเออ ไว้เอ่อถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นก็ถอยไปตั้งหลักใหม่อะไรประมาณนี้ และในที่สุดประตูของคุกนั้นเหมาก็ได้สะเดาะกลอนได้สำเร็จ ทั้งสองคนจึงเดินทางต่อเข้าไปข้างในอีก และได้พบกับแว่นตาของปู่ที่ตกอยู่บนพื้น แต่ทว่าทางข้างหน้านั้นเป็นทางตัน ทั้งสองคนก็ต่างงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทว่าลาบี้นั้นดันเผลอไปเปิดประตูลับได้ ซึ่งก็คือกำแพงที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่กำแพงจริงๆ แต่เป็นประตูลับนั่นเอง ทั้งสองคนนะครับจึงได้เดินทางกันต่อเข้าไปข้างในอีก ลึกเหลือเกินนะคุกเนี้ย ทั้งสองคนนะครับกำลังจะถึงคุกใต้ดินแล้ว แต่ทว่าได้ถูก monster เข้ามาขวางไว้ก็คือบอสของด่านนี้นั่นเอง ซึ่งบอสตัวนี้นะครับได้ทำร้ายเหมานะครับ เหมาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ลาบี้ที่เห็นอย่างนั้นก็โกรธมาก แล้วก็จัดการบอสภายในพริบตา เพียงแค่โดน smash ชื่อไปหมัดเดียวก็หายไปเลย คือบอสมันออกมาพูดประมาณ สองสาม ประโยคแล้วมันก็ตาย บทมันมีแค่นี้แหละจริงๆ ก่อนต่อสู้นั้นได้จบลง ลาบี้จึงได้เข้ามาดูอาการของเหมา ซึ่งเหมาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ เพราะว่ามีของวิเศษที่คุณตาได้ให้ไว้ เป็นเหมือนกับสร้อยที่มีพลังรับแรงกระแทกได้นั่นเอง ซึ่งทั้งสองคนก็กำลังจะออกเดินทางต่อ แต่ทว่าเหมาเนี่ยได้ไล่ลาบี้ให้กลับไปซะ ซึ่งลาบี้ก็ตกใจว่าทำไมเหมาถึงพูดแบบนั้น เหมาเนี่ยบอกกับลาบี้ว่า จริงๆแล้วเขาก็ดีใจที่ลาบี้เนี่ยมาช่วยปู่กับเขา ซึ่งถ้าไม่มีลาบี้เขาคงมาถึงตรงนี้ไม่ได้ แต่ทว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะอันตรายกว่านี้ เหมาจึงไม่อยากให้ลาบี้มาเสี่ยงกับเรื่องส่วนตัวของตัวเอง จึงไล่ลาบี้กลับไป ลาบี้ได้ยินอย่างนั้นก็โกรธทันทีครับ และได้ตอบกลับเหมาไปว่าที่เขามาที่นี่นั้นเพราะเขาต้องการจะช่วยเหมาจริงๆ เพราะเหมาเคยช่วยชีวิตของลาบี้ไว้เหมือนกัน ลาบี้ก็อยากจะตอบแทนบุญคุณของเหมาแล้วก็คุณปู่ อยากจะช่วยเหลือคนอื่นๆให้เหมือนกับอาจารย์ อยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมให้ได้เหมือนอย่างอาจารย์ เพราะงั้นขอให้ลาบี้ได้ช่วยเหมาจนถึงที่สุดด้วย เหมาที่ได้ยินลาบี้พูดมาแบบนั้น ก็เสียใจกับคำพูดที่ไล่ลาบี้กลับไป และได้ขอบคุณลาบี้อีกครั้งหนึ่งที่ยังไม่ทิ้งเขาไปไหน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินทางเข้าไปในคุกครับ นี่เพิ่งถึงคุกกันเนี่ย และตอนนี้ทั้งสองคนได้เข้ามาในเขตของคุกเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางลาบี้ก็พูดลอยๆขึ้นมาว่า ทำไมเจ้าพวกนี้เนี่ยถึงต้องจับปู่ไปด้วยก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ปู่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ซึ่งเหมาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปู่เนี่ยอาจจะมีความลับที่ยังไม่ได้บอกพวกเราอยู่ก็ได้ เพราะฟังจากบอสตัวที่ part ที่แล้วนะครับที่เคยทำเอาไว้ มันได้บอกว่าปู่เนี่ยไม่ใช่คนดีหรอก ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เหมาหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งเหมาก็เดาไว้ว่าปู่เนี่ยอาจจะเคยทำงานให้เรนย่ามาก่อน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงเขาก็จะไม่เกลียดปู่ เพราะเขารู้ดีว่าปู่เป็นคนยังไง ในระหว่างที่สองคนนี้กำลังคุยกันอยู่ ได้มีทหารยามเดินผ่านมาพอดี ลาบี้จึงได้พาเหมาไปแอบในซอกหิน ซึ่งนั่นก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่เหมาก็แปลกใจว่าทำไมลาบี้ถึงได้มองเห็นในความมืดเก่งขนาดนี้ ลาบี้ก็บอกไปว่าที่จริงแล้วเนี่ยก่อนเขาจะมาที่นี่เขาได้อยู่ที่มืดมิดกว่านี้มาก่อน ใช่แล้วครับ นั่นก็คือป่าที่ลาบี้อยู่ในตอนแรกนั่นเอง ขณะนั้นเองนะครับได้มีเสียงชายแปลกคนหนึ่งเรียกทั้งสองคน เฮ้ยเจ้านู่เขามานี่สิ จะพาไปดูของดี ซึ่งผู้ชายคนนั้นนะครับก็คือท่านหลอดคนก่อนนั่นเอง เขาถูกขังอยู่ที่นี่มาเป็นระยะเวลานาน เขาก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยสามารถบุกมาถึงตรงนี้ได้ยังไง ลาบี้ก็บอกว่าเขาจะช่วยเปิดกรงนี่เอง ซึ่งท่านหลอดก็เตือนไว้ว่าอย่าหาทำ เพราะว่าการที่จะช่วยทุกคนออกไปในตอนนี้นั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมาก ถึงแม้จะช่วยออกมาจากห้องขังได้ แต่คงฝ่าฝูง monster ไปไม่ได้อยู่ดี ซึ่งท่านหลอดยังบอกอีกว่าถ้าหากเขาออกไปได้ เขาจะกำจัด monster ทุกตัวที่เคยทำร้ายประชาชนของเขา ซึ่งเอาจริงๆท่านหลอดสภาพนี้ผมก็ไม่รู้จะไปสู้ไงอะนะ แต่ก็เออเข้าใจความเป็นห่วงประชาชนของเขาว่าเขาต้องการอะไร ขณะนั้นเองนะครับได้มีทหารยามเดินมาเจอทั้งสองคนเข้า ลาบี้จึงได้บอกกับท่านหลอดไปว่า เขาจะจัดการเจ้าพวกนี้ให้หมด แล้วก็พาท่านหลอดพร้อมกับทุกคนที่อยู่ในนี้ออกไปให้ได้ จากนั้นลาบี้ก็โชว์พาวเลยครับ หลังจากการต่อสู้จบลง ลาบี้ก็ทยอยเก็บซากของศัตรูที่เขาจัดการไป หมายถึงแบบว่าเอามากองรวมกันน่ะ ในขณะนั้นเองก็มีเสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง และนั่นคือเสียงของคนที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ นั่นคือเสียงของคุณปู่นั่นเองครับ ลาบี้กับเหมาก็ดีใจที่ได้เจอกับคุณปู่ ลาบี้ได้บอกคุณปู่ว่าเขาจะทำลายกรงและช่วยปู่ออกมาเอง แต่ปู่ห้ามไม่ทันนะครับ ลาบี้ก็ได้ทำลายไปแล้ว ซึ่งก็มีเสียงออดดังขึ้น ทันใดนั้นเองนะครับ ก็ได้มี monster ตัวหนึ่งโผล่ออกมา ก็คือบอสประจำด่านนี้นั่นเอง ซึ่งบอสตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเดโบรา ซึ่งเหมือนจะรู้จักปู่มาก่อนด้วย ซึ่งเดโบราได้คุยกับปู่ว่า ถ้าหากคนคนนั้นหรือว่าท่านหลอดคนก่อนเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่เขาคงไม่ทิ้งทหารของเขาไว้อย่างนี้หรอก ซึ่งท่านหลอดตรงนี้ครับผมว่าคงไม่ใช่ท่านหลอดก่อนหน้านี้หรอกที่ลาบี้กับเหมาไปเจอมา น่าจะเป็นท่านหลอดทางฝั่งของปีศาจมากกว่า จากนั้นปู่ก็โต้กลับไปด้วยประโยคที่ว่า การที่เจ้าจากไปน่ะ ไม่ใช่เป็นการจบการรอคอย แต่มันเป็นการกระทำของงูพิษต่างหาก เดโบราได้ยินงั้นก็โกรธมากและเข้าต่อสู้กับลาบี้ ซึ่งผลก็ออกมาคือลาบี้ชนะครับ ปู่จึงได้ขอลาบี้คุยกับเดโบราเพียงตัวต่อตัว เดโบราได้พูดว่า ข้าเข้าใจว่ามันยากในการเชื่อใจท่านหลอดคนใหม่ของข้า แต่เจ้าคิดเหรอว่าท่านผู้นั้นเขายังไม่ทอดทิ้งเจ้า ปู่จึงได้ตอบกลับไปว่า เขายังคงเชื่อมั่นและรอคอยท่านผู้นั้นอยู่เสมอ และเชื่อมาตลอดว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เดโบราได้ตอบกลับไปว่า ความสงบสุขระหว่างปีศาจและมนุษย์ แกยังเชื่อนิทานหลอกเด็กแบบนั้นอยู่อีกเหรอ ปู่จึงได้ตอบกลับไปว่า มันไม่ใช่นิทานหลอกเด็ก แต่มันคือความฝันของพวกเรา ในขณะนั้นเอง ในขณะนั้นเองหมอได้มาเรียกปู่ให้ไปช่วยอพยพคนออกจากคุก ซึ่งก่อนจะไปปู่ได้บอกกับเหมาว่า เขามีเรื่องบางอย่างอยากจะสารภาพ เหมาจึงได้ตอบกลับไปว่าถ้าเป็นเรื่องที่ปู่เป็นปีศาจแล้วก็เป็นเพื่อนกับ monster ผู้คุมแล้วก็ไว้ค่อยพูดทีหลังก็ได้ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ส่วนลาบี้นั้นยังอยากไป smash ชื่อใส่เนนย่าอยู่ ซึ่งเหมาก็เติมมาว่าจริงๆก็ไปได้ แต่ถ้าหากไปตอนนี้ลาบี้อาจจะต้องไปคนเดียว เพราะเหมาและปู่ต้องช่วยอพยพคนในนี้ก่อน ซึ่งปู่ก็เตือนมาว่าการจะไปสู้กับเนนย่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ลาบี้ก็ตอบไปว่าเขาทำได้แน่นอน เพราะตอนนี้เขามีทั้งนีชาเหมาและคุณปู่อยู่ด้วย เขาไม่ได้สู้ตัวคนเดียวซะหน่อย เหมาจึงได้ตัดสินใจเปิดประตูให้ลาบี้ไปต่อ ขณะนั้นเดโบราก็ได้พูดลอยๆขึ้นมาว่าเจ้าเด็กนั่นเรียกว่าคุณปู่งั้นเหรอ บางทีอาจจะไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งหมดก็ได้ นายท่านเอกริด ซึ่งตรงนี้เองนะครับผมขอเดาแบบสรุปเลยว่า ก่อนที่ท่านหลอดจะกลายมาเป็นเนนย่าเนี่ย หมายถึงท่านหลอดฝั่งปีศาจนะ มีท่านหลอดอยู่ก่อนแล้วคนนึง แต่ท่านหลอดคนนั้นหายไปไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร เดโบราเนี่ยก็ไม่คิดที่จะคอยท่านหลอดคนนั้นแล้วก็เลยมาอยู่กับเนนย่านั่นเอง แต่ปู่ก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ เพราะยังเชื่ออยู่ว่า ท่านหลอดคนที่หายไปเนี่ย เขาจะยังสามารถสร้างโลกที่มนุษย์กับปีศาจสามารถอยู่ด้วยกันได้ ซึ่งในตอนท้ายนะที่เดโบราได้พูดว่าเจ้าเด็กนั่นเรียกคารอนว่าปู่เนี่ย เดโบราอาจจะได้เห็นความฝันที่เป็นจริงเล็กๆ ของการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์และปีศาจแล้วก็เป็นได้ ก่อนจะแยกกันท่านหลอคนก่อนได้เข้ามาขอขอบคุณลาบี้ที่ช่วยเขาและประชาชนของเขาเอาไว้ ปู่ก็ถามว่าถึงแม้ลาบี้จะจัดการศัตรูที่นี่หมดแล้วและจะจัดการกับทหารข้างนอกนั่นยังไงดี ท่านหลอดก็บอกว่าถ้าทุกคนรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ทุกคนต้องฮึดและลุกขึ้นสู้ขึ้นอีกครั้งแน่นอน และเขาก็จะต่อสู้ด้วยเพื่อหมู่บ้านของพวกเขา และขอให้ลาบี้นั้นเดินทางปลอดภัย ซึ่งปู่ได้พูดขึ้นมาว่าที่จริงแล้วเนนย่าเนี่ยแหละคือปีศาจที่โจมตีเมืองหลวงเมื่อหลายปีก่อน และดินแดนอื่นๆอย่างเช่นลูเรนเซียหรือฟลูเน่ก็จะเรียกเจ้าพวกนี้ว่าปีศาจ ซึ่งพวกมันโจมตีเพราะหาบางสิ่งอยู่ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เนนย่าต้องยังอยู่ที่นี่ และปู่ได้ยินมาว่าเนนย่ากำลังรวบรวมกองกำลังเพื่อการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบในครั้งต่อไป และการที่กักขังชาวบ้านเอาไว้ในที่นี่ ก็เพื่อไม่ให้การป้องกันนั้นฟื้นฟูกลับมาได้อีกครั้งนั่นเอง และนั่นคือเหตุผลทำไมมันถึงต้องพาปู่มาที่นี่ ในตอนที่ปู่กำลังจะบอกเหตุผล ขณะนั้นเองได้มีบอสตัวหนึ่งโผล่เข้ามานะครับ ก็คือบอสตัวสุดท้ายของอ่า part ที่แล้วนะครับ ซึ่งผมขี้เกียจไปหารูปมันนะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ถ้านึกไม่ออกก็ลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ เป็นไอตัวม่วงๆหน่อยอ่ะ ซึ่งก็ได้เกิดการต่อสู้กันขึ้น หลังจากการต่อสู้จบลงนะครับ ก็ได้มีมาเสริมอีกนะครับ นั่นก็คือบอสเมื่อกี้นะครับ ก็คือเดโบรานั่นเอง ซึ่งปู่ก็แปลกใจว่าเออเราไปพูดอะไรทำให้เขาโกรธอีกหรือเปล่า ซึ่งไม่ใช่นะครับ ก็คือเดโบราเนี่ยถูกควบคุมโดยเนนย่าอยู่นั่นเอง และได้เกิดการต่อสู้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผลออกมาก็คือราบี้ชนะตามเคยครับ ซึ่งปู่ก็ถามเดโบราว่าทำไมเดโบราถึงถูกควบคุมได้ เดโบราก็ตอบกลับไปว่า ตัวข้าและทหารของเนนย่าสวมปลอกคอทาสกันทุกคน และได้รับพลังปีศาจมา แต่ต้องแลกมาด้วยความจงรักภักดี ไม่สามารถเป็นอิสระได้จนกว่าตัวข้าจะตายหรือว่าเนนย่าจะเป็นคนปลดปล่อยเท่านั้น ปู่ก็ถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เดโบราเนี่ยก็ได้บอกว่าที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะความสิ้นหวังเกี่ยวกับท่านหลอดคนก่อนนั่นเอง ซึ่งเดโบราบอกลาบี้ว่าด้านบนนี้คือห้องของเนนย่าแล้ว เขาแตกต่างกว่าปีศาจทุกตัวที่เคยเจอมา เพราะฉะนั้นให้ลาบี้ระวังตัวด้วย จากนั้นลาบี้ก็ได้เดินทางต่อไปหาเนนย่า ในขณะนี้ทั้งสามคนได้เผชิญหน้ากับเนนย่าแล้ว เนนย่าเนี่ยก็ชวนปู่ให้มาร่วมมือกับเขา ให้ปู่เปิดประตูมิติและให้ปีศาจเข้ามาโจมตี ซึ่งปู่ก็ไม่เอานะครับ ซึ่งปู่เอาไม่เอาด้วย ปู่อยากจะใช้พลังนี้ เพื่อสร้างโลกที่มีปีศาจและมนุษย์อยู่ด้วยกันได้ เนนย่าได้ยินแบบนั้นจึงได้จับเหมาเป็นตัวประกัน และได้ถามปู่อีกครั้งว่าจะร่วมมือกับเขาหรือไม่ ซึ่งในตอนแรกปู่ก็ลังเล แต่ก็ได้เหมาพูดดึงสติว่าให้ทำสิ่งที่ถูก ปู่จึงได้ตอบปฏิเสธไปอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าคือ เหมาได้ถูกโจมตีอย่างรุนแรง และไม่มีการตอบสนองใดๆต่อเสียงเรียกของลาบี้และปู่ ปู่เสียใจอย่างมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ลาบี้กลับรู้สึกแปลกๆ ทั้งที่เห็นเหมาไม่ตอบสนองต่อปู่ ปู่ที่กอดเหมาเอาไว้และร้องไห้ แต่ลาบี้กลับไม่รู้สึกอะไรเลย ลาบี้รู้สึกเหมือนกับวันที่สูญเสียเพื่อนตัวน้อยไปในป่าแห่งนั้น ลาบี้ไม่เข้าใจว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร ในขณะนั้นเอง เนนย่าได้ใช้พลังควบคุมคุณปู่เพื่อเปิดประตูมิติ ลาบี้ที่กำลังจมกับความรู้สึกอยู่นี้ ได้นึกถึงหน้าอาจารย์ของเขา หรือก็คือเบลลอนนั่นเอง อาจารย์ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเธอออกมาจากป่านี้แล้วเนี่ย จะต้องออกไปเผชิญกับปัญหามากมาย ถ้าหากว่าเธอสับสนแล้วก็ค่อยๆคลายปมไปทีละปม แล้วมันก็จะแก้ปัญหานั้นได้เอง ลาบี้จึงได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ตัวเองต้องทำตอนนี้คืออะไร ลาบี้จึงได้พุ่งตรงเข้าไปหาเดนย่าที่กำลังบังคับปู่ให้เปิดประตูมิติอยู่ ซึ่งปู่ก็เตือนว่าอย่าเข้าไปสัมผัสเดนย่า เพราะถ้าหากโดนตัวแล้วเราก็พลังปีศาจก็จะไหลเข้าตัว แต่ถ้าว่าลาบี้นั้นกลับไม่เป็นอะไรเลย ลาบี้ในตอนนี้นั้นโกรธมาก ทั้งเรื่องที่ทำกับเหมาและปู่ ลาบี้จึงได้ทำการ smash ชื่อใส่เนนย่าไปทีหนึ่ง เค โอ ครับ เนนย่าได้พ่ายแพ้ต่อลาบี้ ลาบี้จึงได้เข้าไปหาปู่และถามอาการของเหมา ซึ่งปู่ก็ตอบว่า ถ้าเครื่องจักรยังทำงานดีอยู่ อีกสักพักหนึ่งเหมาก็คงจะตื่นแล้ว ซึ่งเครื่องจักรตรงนี้มันไม่ได้มีบอกเอาไว้นะครับว่ามันคืออะไรผมก็เดาว่าอาจจะเป็นเหมือนเครื่องช่วยฮิวอะไรอย่างนั้นช่วงช่วยรักษานะครับ ซึ่งปู่ก็ได้ถามลาบี้ว่าลาบี้จริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นคนหรือเป็นปีศาจ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นคนเนี่ยโดนพลังปีศาจเข้าไปตั้งขนาดนั้น ต้องเสียสติและคลุ้มคลั่งไปแล้วแน่ๆ แต่เธอกลับไม่เป็นอะไรเลย อีกอย่างเธอไม่ถูกเนนย่าควบคุมด้วย นั่นอาจจะเป็นเพราะลาบี้เป็นปีศาจชั้นสูงก็เป็นได้ ซึ่งปู่สัมผัสพลังปีศาจของลาบี้ได้ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้ว แต่ว่ามันเบาบางมาก แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะสามารถปกป้องลาบี้จากเนนย่าได้ ซึ่งลาบี้ก็ตอบว่าเขาไม่รู้เหมือนกัน เพราะที่เขาออกเดินทางมานี้ก็เพราะเพื่อหาว่าตัวเองนั้นเป็นใคร และตอนนี้ข้าไม่อยากรออาจารย์อยู่ที่นี่แล้ว อาจารย์ได้บอกกับลาบี้ว่าให้ลาบี้ไปหานักปราชญ์ เผื่อว่านักปราชญ์เนี่ยจะช่วยบอกลาบี้ได้ว่าตัวตนของลาบี้เนี่ยคือใคร มีอดีตเป็นยังไง งั้นลาบี้ขอถามอะไรคารอนอีกอย่างหนึ่ง ท่านรู้ไหมว่าเมืองเอเลนอร์ไปทางไหน ตัดภาพมาที่บ้านของเหมาและปู่ ปู่ได้ให้เข็มทิศเพื่อบอกทางไปเอเลนอร์ ซึ่งปู่บอกว่าการปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งของเมืองโบราณนี้มันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาแน่นอน มันทำให้เนนย่ากระตือรือร้นกับการสร้างกองทัพมากขึ้น และมันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ด้วย เพราะฉะนั้นให้ลาบี้ระวังตัวไว้ด้วย และลาบี้ก็ถามว่าแล้วพวก monster ล่ะจะเอาไงต่อ เหมาก็ได้ตอบกลับว่าก็อาจจะเป็นการใช้แรงงานเพื่อคอยซ่อมแซมหมู่บ้านนั่นแหละ ซึ่งปู่ก็บอกว่าจริงๆแล้ว monster พวกนี้ไม่ได้ดุร้ายมาตั้งแต่แรกหรอก แต่เป็นเพราะว่าเนนย่าคอยควบคุมอยู่ เพราะงั้นเลยต้องจับตาคอยดูต่อไปเหมือนกัน ซึ่งเหมาได้บอกลาบี้ว่าลาบี้ได้ช่วยทุกคนในหมู่บ้านเอาไว้ พวกเขาเลยฝากขอบคุณมา และจะกลับมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้เสมอ ซึ่งลาบี้ก็บอกว่าเขาจะกลับมาแน่นอน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเป็นแบบอย่างว่า ก็คือหมายถึงเป็นปีศาจนะครับ เหมาก็ตอบว่าไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันอยู่กับปีศาจมาตั้งแต่เด็กแล้ว ปู่นี่แบบ อืม ยืนเท้าเอว <laughs> เพราะฉะนั้นลาบี้อย่าคิดมากเลย และในตอนนี้อาจารย์ก็คงตามหาเธอเหมือนกัน เพราะงั้นขอให้เธอเจออาจารย์ไวๆนะ จากนั้นทั้งสามคนก็ได้ล่ำลากัน ซึ่งผมก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ <sighs> บอกเลย เหนื่อย แบบมันเหนื่อยตอนตัดต่อคือแบบด้วยความที่พอพูดไปเรื่อยใช่ปะเสียงไมค์มันจะต่ำลงเรื่อยๆเว้ย มันทำให้ผมเหมือนต้องแบบต้องตะเบงเสียงหนักๆตลอดเวลา แต่มันก็สนุกดีนะครับได้อ่านเนื้อเรื่องมาเป็น part หนึ่งเลยที่ผมขนลุกบ่อยมาก ซอนโซเล่ว่าขนลุกแล้วแบบอันนี้ขนลุกบ่อยกว่าเยอะ ปวดขี้ครับไม่ใช่อะไร ซึ่ง part หน้าก็ไม่รู้ว่าจะยิงยาวรวดเลยได้หรือเปล่านะครับ แต่น่าจะได้แหละมีอยู่แค่สอง map เองนะครับก่อนที่จะเข้าเมืองเอเลนอร์ แต่ แต่ไม่รู้เหมือนกันจะมาเมื่อไหร่ <laughs> อาจจะเป็นคลิปรายปีแบบคลิปนี้ก็ได้นะครับเกือบสองปีในกุมภาที่จะถึงนี้คือสองปีละ อ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ โอยาสุมินาไซ สวัสดีทุกคนครับ